ไปหอดใส่แล้วเนาะบักบ้ามีแถ
หืม
มันไปขาเขาแล้วบ่เนาะ
จังว่าว่านี่ติ มันไปจังไหนบุญกูก็บ่เห็นดิ
สินำไปเบิ่งผู้สาวตัวมันบ่เสียเนาะ
แม่นบ่
ว่าเขาเอาผัวแล้วเอาผัวแล้วยังนำไปอยู่
มันนำไปหาเขาพุ่นบ่
สิแม่นตัว
อืมมันบ่บอกกูนี่ล่ะ
ย่านไปขาเขาอยู่เดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดจังไหนล่ะเฮามัน
ปล่อยมันละมันเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเถอะมันบอกยาก
เอาแต่เรื่องของมันเนาะ
เออ
ว่า
เอานี่ดิ มาแต่ไสละทิศ
มาได้ฟ้าละ
เออเป็นไงวัน
เออ
ไปหาไอ้ฟ้า
เนี่ย
เขาแต่งงานเมื่อวานนี้พ่อบอกแล้วก็บ่เสีย
อืมเชื่อแล้ว
เห็นออกไป
เห็นกับตาแล้ว
ผู้บ่าวเขาผัวเขา น่ะเสียใจ
บ่จับเลย
มึงสิให้เฮ็ดหยัง
คอยว่า
บ่ มาขึ้นหน้าให้แท้ซั่นน่ะ
คอยบ่เสีย มันน่าเดียว
ติ
ถามเนี่ยคอยบ่เคยเสียใจจักเม็ดมันได้บักนี้ไป
เป็นจังไดเขาบ่เสียใจ
เอา มันคือบ้านมันคือเมืองเขามีบ่
บ่คืออยู่หว่า
บ่
เออ
เป็นจังไดคั่นนี่
ว่ามันจอมฟ้อนกับบ่ปานมันตัวน้อยๆนี่นะ
แต่ว่า
เออ
โอ้เลยหัวขวนเขา
เวลานอนนำกันจะมีเอามองไหนเฮ็ดเนี่ย
เออ แต่ขันมันได้มึงก็สิซ้ำกันกับบักนั่นเด้ล่ะ
โอ้
บ่บ่บ่ผมใครกว่ามันหลาย
บ่
ว้ายโอ้เสียเคราะห์บ่ตกแล้วเนาะมันเนาะ
เอออย่างนั้นละไปหาผู้ใหม่
อืม
คือคือคือบ่มีดอกผู้ใหม่หรอกบ่
อืม
มีพอเบิ่งไปแล้ว
ผู้ใดล่ะ
ผัวมัน ตายวันนี่
ห่วย
บักนั่นบ่
แขกลูกพ่อลิ้นนะผัวมันตายบักเก๋เขาฆ่าตายวันนี่
อืม
อืมเอาอยู่เอาอยู่สนะเอาอยู่
เออเออ
<laughs>
บอกไปโดยเจ้าเนาะ
<laughs>
เอาเอาเอาได้อยู่ได้อยู่พอ
ได้อยู่บ่
เข้าใจได้แล้วผมไม่เคยเครียดไม่เคยเครียด
นั่นละ
เออดีแล้ว
ตั้งใจทำมาหากินบัดนี้ มันคาดสิบ่แม่นครูเฮาก็จะไปคิดน้ำเขา
เออ
เออ
อืม
มันหังสิมีดอกเอาบ่ปั้นขี้มาดอก
เอามื้อนี้วันหยัง
ฮะ
ฮะ
มื้อนี้วันหยัง
โอ้กะวันนี้ล่ะ
วันของวันเสาร์มันนี่
เป็นยัง ถามเป็นยัง
แม่ผมนัด
นัดทั้งไหนไว้บาด
ไปกันไปกันไปตีไก่
โอ
ไก่ไก่ตีไข่ไข่อุ้มไปกับเขา
้ย ว่าให้เศร้าได้แล้วหัวหลกหัวหลอนหมดมันบาปไปยังไง
เชื่อเดียวเชื่อเดียวไข่ที่อุ้มไก่ตีไข่เนี่ยนี่ข้อนี่ไปตีกับเขาแค่เดียวพอ
โอ้ยกูอุกใจน้ำเนี่ยบาดนี่มึงสิเมิดเผินไปรอด
อืม ไป กูสิหาค่าไว้ท่า
เออ ที่ล่างหมอไว้ท่ามึงหาคาเด้อบักทิศ กูที่ไปดังไฟ ข้างหมอไว้ น้ำมันห้อนรวด
เอาบักเสียสิน
เออ
บักบ้ามีแถ
บักพวง บักพวงไง
<laughs> โอ้ยไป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 พอหากินข้าวกินน้ำ
ไป ไปเฮามาหากินข้าวเท่ามีแห้งตัว
อืม
ถ้ามันบ่ได้รีบักฮานี่
อ่า
ปวดแข้งปวดขาอย่าลืม ดี เอล ที เด้อ
ดีแอล
ดี แอล
ที
ซี
<laughs>